ใต้พื้นแผ่นดินจีน ณ เมืองซีอาน มีความลับดำมืดที่ถูกผนึกไว้มากกว่า สองพัน ปี ความลับที่เริ่มต้นด้วยการค้นพบอันยิ่งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อชาวนาบังเอิญขุดพบกองทัพดินเผานับหมื่นชีวิต ยืนสงบนิ่งในหลุมขนาดมหึมา เหล่านักรบแห่งสุสานจิ๋นซี ผู้พิทักษ์จักรพรรดิผู้เกรียงไกรในโลกหลังความตาย ทว่าสิ่งที่โลกประจักษ์เป็นเพียงส่วนปลายของมหาภูเขาน้ำแข็ง เพราะใจกลางของมหาสุสานซึ่งเป็นที่ประทับสุดท้ายของจินซีฮ่องเต้ ยังคงถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา ไร้ผู้ใดกล้าก้าวล่วง นักโบราณคดีทราบดีถึงบันทึกโบราณของซือหม่าเชียน ที่กล่าวถึงแม่น้ำและทะเลสาบปรอทซึ่งจำลองอาณาจักรทั้งหมดไว้ใต้พิภพ พร้อมด้วยกับดักสังหารอันซับซ้อน ปัจจุบันการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ยืนยันระดับปรอทที่สูงผิดปกติในดินบริเวณนั้น สนับสนุนว่าบันทึกเหล่านั้นไม่ใช่เพียงตำนาน แต่เป็นพิมพ์เขียวของความจริงอันน่าสะพรึง นี่คือหลักฐานที่ชวนให้ตั้งคำถามว่า หากเพียงบันทึกโบราณยังเป็นจริงได้ถึงเพียงนี้ แล้วข้อสันนิษฐานที่ว่าสุสานแห่งนี้อาจซ่อนสมบัติล้ำค่า เทคโนโลยีที่ไม่เคยเปิดเผย หรือแม้แต่ความรู้โบราณที่พลิกประวัติศาสตร์มนุษย์ จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เรากำลังยืนอยู่บนประตูของโลกอีกใบที่ยังไม่ถูกปลดล็อก สุสานจิ๋นซีไม่ใช่แค่หลุมฝังศพ แต่คือแคปซูลกาลเวลาขนาดมหึมา ที่เก็บงำความลับของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องล่าง คำถามคือ เราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ใต้ดินจีน และความลับที่ยังคงจมดิ่งเหล่านี้จะสอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับอำนาจ ความเป็นอมตะ และคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน